สวัสดีเพื่อนๆครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อไว้อาลัยให้กับนักมวยยอดตำนานจอมจุมพิตแสงเทียนน้อย ส.รุ่งโรจน์ครับหรือแสงเทียนน้อยศิษย์สุรพงษ์ยอดมวยอดีตแชมป์ราชดำเนินและลุมพินีเจ้าของฉายาจอมจุมพิตเสียชีวิตแล้วนะครับหลังจากมีข่าวใช้ปืนยิงตัวเองที่ค่ายมวยย่านปทุมธานีเมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาคม สาเหตุนะครับเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่ามาจากความเครียดที่เพิ่งสูญเสียพ่อตามาโนชบัวบุตรไปเมื่อวันเสาร์ก่อนหน้าต้องยอมรับนะครับว่านี่คือหนึ่งในตำนานมวยไทยของเราจริงๆเขาคือชายที่เอาชนะยอดมวยฝรั่งอย่างรามอนเดเคนเอาชนะยอดมวยเข่าอย่างเชอรี่สวานิชแก้มือนำขบวนในปี 2534 อย่างทันควัน ชื่อจริงของแสงเทียนน้อย ส.รุ่งโรจน์หรือว่าแสงเทียนน้อยศิษย์สุรพงษ์นะครับก็คือธีรพันธ์ชินานัทนะครับชื่อเล่นชื่อพี่ตู่ อาวุธที่ถนัดก็เป็นการเตะซ้ายนะครับแล้วก็แทงเข่าที่รุนแรง ไม่ว่าเหตุผลการตายของพี่จะเป็นเพราะอะไรพี่จะอยู่ในความทรงจำของพวกเราในฐานะสุดยอดนักชกที่อยู่ในใจของพวกเราเสมอแด่จอมจุมพิต ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดติดตามและกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ